กลัวคนทำร้ายค่ะ กลัวคุณไสย พระช่วยได้ไหมคะ
ห้อยพระก็จบแล้ว อธิษฐานว่าหลวงปู่ใครทำคุณร้ายใครด่าหนูใครโน่นนี่นั่น จักรพรรดินะจ๊ะ ขอให้มันปากเบี้ยวนะฮะ อย่าไปทำอันตรายเขาให้ถึงชีวิตนะ ไม่รู้ว่าใคร คิดไม่ร้ายต่อหนูนะเพราะหนูอยู่ในคลื่นของจักรพรรดิคลื่นของพระนะ ขอให้ เจ็บใจใจจี๊ดจี๊ดให้มันเจ็บเจ็บมันนึกถึงหนูเมื่อไหร่เนี่ยมันด่าหนูเมื่อไหร่ให้มันจี๊ดจี๊ดเมื่อนั้นลองที่มันจะด่าหนูอีกไหมว่างั้น อ้าวไอ้ที่พูดเนี่ย หลวงตาสัมผัสมาแล้ว ทำมาแล้ว เพราะสมัยอยู่กับท่านเนี่ยเองสวดมนต์เนี่ยนะข้าให้เองสวดเองนึกถึงพระเองอย่าไปไหนนานทางโลกเองก็กลับมาถึงพระเองมีปัญหาอะไรเองก็อธิษฐานในพระนี่แหละ ทั้งดีหรือไม่ดีแต่อย่าปะทำอันตรายใคร จนถึงชีวิตท่านว่า เอาคางเหลืองพอ เอาเขาถูกแล้วนะ เดี๋ยวยังเป็นคู่อาฆาตกันท่านบอก
หลวงตาคะ แล้วถ้าเป็นวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำเขาไว้ พระจะช่วยเราได้ไหมคะ
มันไม่กล้าหรอกฮะ เราอยู่กับพระไม่กล้าสวดมนต์ไปด้วยเนี่ย ไม่ยากละเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย มารับบุญกับเรานะ มันเป็นทุกข์บางภูมิอะถ้ามันตกภูมินะ สักพักนะมันเป็นเพื่อนเรา เพราะมันได้อายุจากเราตลอดเวลาที่เราสวด ถามว่ามันจะดูแลเราไหมดูฮะ ห้ามใครมาแตะเราด้วย อ้าวผลประโยชน์นะ ในโลกวิญญาณเนี่ยผลประโยชน์ <laughs> ผลประโยชน์ในการช่วยเหลือเกื้อกูลในการอนาคต คือประโยชน์ช่วยกันใน การเวียนว่ายตายเกิดนะ
เหมือนเวลาที่เราสวดมนต์หรือแผ่บุญเราก็จะให้ภพภูมิวิญญาณมาโมทนาบุญกับเรา
ถูกสวดที่ไหนนะ เรียกมาหมดนะแถวนั้นนะ เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ หลวงพ่อไม่ให้ทำอันตรายกับมนุษย์หรือสัตว์หรือวิญญาณนะวะ เพราะมันเป็นปัญหาในอนาคต นะ ถ้าคนเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดชื่อไกลๆเนี่ยเขาจะไม่ทำ